พรีวิวบอลสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ โดยเจ้าบ้านคริสตัลทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการเอาชนะทีมเต็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศมาได้อย่างพลิกความคาดหมาย ความพร้อมของทีมในนัดนี้ถือว่าค่อนข้างดี โดยมีข่าวดีคือเอเบเรชี เอเซ่ยังคงอยู่กับทีมและพร้อมที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม นอกจากนี้ยังมีนักเตะใหม่อย่างบอนาโซซาแบ็กซ้ายที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์ก็พร้อมที่จะลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการ ทางฝั่งลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ก็มีการเสริมทัพอย่างน่าสนใจในช่วงนี้ พวกเขาได้กองหน้าอย่างฮูโก้ เอกิติเก้ที่ย้ายมา แม้ว่าดีลของอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าตัวเก่งจะพลาดไป แต่การเสริมทัพเหล่านี้ก็ทำให้ขุมกำลังของทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ลิเวอร์พูลยังคงมีผู้เล่นตัวหลักอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่เป็นหัวใจสำคัญในเกมรุก ดูแล้วเกมนี้เจ้าบ้านจะใช้จุดแข็งจากเกมรับที่แน่นหนาและจังหวะโต้กลับ ขณะที่ลิเวอร์พูลจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นและเกมบุกที่หลากหลาย อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพนักเตะที่เหนือกว่าและความหลากหลายในเกมรุกทำให้ลิเวอร์พูลดูเป็นต่ออยู่มาก และน่าจะได้ชูถ้วยรางวัลในท้ายที่สุด งานนี้ลุ้นสนุกแน่นอนครับ แนวทางวันนี้เช็คให้เรียบร้อย